ผมขอไม่ปลูกที่ท่านขุดไว้ผมจะขุดเอง อันนี้ของจริง เอาให้กำลังใจอาจารย์หมอหน่อยครับ
ให้ครบวงจร
อันนี้ของจริงครับของจริง
จะดูอีกตัวหนึ่ง
จับมือแตก
จะไปช่วยครับ
ชอบเกษตรเป็นหมอ
ครับ
แต่ภาคใต้ก็ได้ยินข่าวเหมือนกันนะ ต้องกว้างไปไว้หน่อย
วันนี้เรามาสร้างสวนไผ่กันครับ ไม่ใช่เพื่อผมนะเพื่อพ่อรอเก้าแล้วก็เพื่ออากาศที่ ชุ่มฉ่ำครับเก้าเลย
หอหอการค้าปลูกไผ่เนี่ยกับคุณหมอเนี่ย
เป็นไหมนี่
ส่งสเก็ตข่าวเลย
ใช่ครับใช่ครับพี่ต่อตามสบายเลยนะ
ให้กลมให้แล้วเอามา
ใจเนาะ
อ๋อครับโอเคนะครับจำได้นะครับคุณหมอ
ครับจำได้ที่ที่ผมแล้ว
ครับ
สองเดือนมาดู
ไม่รู้มันตายไปเลย ไม่ไม่
รู้สึกรู้สึกดินตรงนี้จะดีนะคะ น้องพอดีเลยอ่ะทางจะสวย
ทั้งที่เหี่ยวแล้วก็ขึ้นมาได้อีก
ชื่อติ๋มนะคะ อัญชุกรเจริญศิริค่ะอาชีพเดิมเป็นพยาบาลค่ะพยาบาลห้องฉุกเฉินค่ะ แล้วก็เป็นอาจารย์อาจารย์สอนพยาบาลนะคะ
อันนี้ถ้าเราเอาเอาสิ่งสำเร็จมาเนี่ยมันจะง่าย ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะคือยี่ห้อไหนก็ได้นะเฟอร์นิเจอร์นี่ราคาแพงที่สุด
นั่นไง
นะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นไม้ดีที่สุดด้วย คิ้วไผ่ของเขาว่าใช้สารนู่นสารนี่ครับผม
แล้วไม่จะพาไปดูป้ายเลยเราเริ่มจากศูนย์
อันนี้ลอกข้อที่ถูก
โชว์ที่ถูก
ลอกข้อที่ถูก แล้วให้พี่หมอเนี่ยเอาเงินไปถึงจะจัดการตัวนี้เลยลอกข้อที่ถูกไปแล้ว แล้วซื้อไม้ไผ่เลย
โอเค พอดีก็ได้มรดก ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เลย ทำยังไง นะคะที่ดินที่เรามีถึงจะทำประโยชน์นะคะก็ก็เลยมาทำเกษตร เกษตรผสมผสานกันค่ะ แล้วก็ แบ่งพื้นที่นะคะทำทำเกษตรก็จะมีปลูก ไม้ผลไม้ผลไทยไม้ผลฝรั่งปลูกป่านะคะปลูกป่าปลูกไผ่ แล้วก็มีสวนปลูกผักนะคะแล้วก็มี ห้องแลบเพาะเลี้ยงในเยื่อ นะคะในพื้นที่ที่เราทำอยู่ตรงนี้ค่ะมันประมาณหกสิบไร่เนี่ยค่ะเราก็ปรับพื้นที่เป็นแบบโคกหนองนาโมเดลค่ะขุดสระขุดคลอง นะคะมีไฟฟ้ามีถนน นะคะมีบ้าน
ไม้ใหญ่มีไหมเราก็ต้องวิ่งไปหาตาตั้มใช่ไหมเอาไม้เพราะไม้พวกนี้เป็นไม้ขั้น
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนชื่อแล้วหนู
จะเป็นเหมือนโลกหรือเปล่าเราเปลี่ยนแล้ว
พื้นที่ที่เราปลูกป่าเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ ถ้าเรามาปลูกร่วมกันระหว่างไผ่กับป่า ร่วมกันเนี่ยมันก็ประมาณสักห้าสิบไร่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ป่าห้าสิบไร่ได้ไผ่ห้าสิบไร่ ในพื้นที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะค่ะคือที่เราปลูกไผ่ไปด้วยนี่คือไผ่เนี่ยมันเราไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมากมีระบบน้ำให้บ้างนะคะ เราก็สามารถปลูกได้นะคะแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ เนี่ยไผ่ที่ ที่เราปลูกก็ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีไผ่ที่แบบ พ่อแม่ปลูกไว้ให้นะคะ <laughs> ไม่ใช่ปลูกไว้ให้เราปลูกอยู่ในพื้นที่อะค่ะที่เรามาทำเนี่ยมันก็จะมีไผ่เยอะเยอะพอสมควรนะคะก็จะมีเป็นพวกไผ่สีสุก ซึ่งไผ่สีสุกเนี่ยอาจารย์จิรเดชแนะนำว่าเอามาทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะพวกโต๊ะเก้าอี้นะคะ เตียงอะไรเงี้ยก็เป็นไผ่สีสีสุกนะคะที่ คนเนี่ยไม่ได้สนใจ คนละเลยไผ่อันนี้มานะคะซึ่งอยู่แถวบ้านมีเยอะมากเลยค่ะเขาก็ไม่ไม่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเขาก็มีนำมาจากสาร เป็นตะกร้าเป็นอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มูลค่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูสนใจเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าระหว่างไผ่กับป่านี่คือ ป่าอะไรก็ได้เหรอคะ
ไม้อะไรก็ได้นะครับ
อ๋อ ไผ่ก็เหมือนกัน
นี่ผมเรียนรู้ไผ่หลังให้ปู ลุงเป็นรุ่นน้องผมนะ เพราะว่าผมก็มาเป็นวิทยากรในทีมเขาเชิญมา เพราะฉะนั้นไผ่ตัวนี้จะตอบโจทย์กับคน อ่านี่ก็ทำซุ้มอย่างเงี้ยนั่งใช่ไหม
ชอบมากตอนอาจารย์หมอท่านมีความสุขรู้สึกว่า เนาะ
ทีนี้เราก็ ได้ความรู้ตรงนี้มาเราก็สามารถนำไผ่ที่เรามีเนี่ยมาสร้างมูลค่าทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ได้แล้วก็คิดว่า เอ่อถ้าเราสามารถ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำ พวกนี้เนี่ยคือเราสามารถพาชาวบ้านในชุมชนนี้ค่ะ เข้ามาดูเข้ามาศึกษา เราสามารถฝึกอบรมให้เขาสร้างอาชีพเนี่ยค่ะสร้างรายได้ให้เขาได้นะคะเป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วยอีกทางหนึ่งค่ะ
ยี่สิบปีที่ออกจากเมล็ดนะ
อายุมัน
ไม่
ที่ต้องทำสัญลักษณ์อะไร ถ้าทะลุเราต้องขีดถูกโอเคไหม ขีดถูก อบรมเรื่องไผ่ก็เอ่อเคยไปอบรม กับอาจารย์จิรเดชนะคะเอ่อครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ คือตอนนั้นก็คือทำเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นพวกเอ่อ โซฟาโต๊ะเก้าอี้เนี่ยค่ะ ค่ะก็ได้ทำคนละหนึ่งตัวนะคะ <laughs> ก็ก็ก็ดีค่ะทำทำได้ค่ะ ก็ทำให้เรารู้ว่าเอองานช่างนี้ไม่ใช่จะผู้ชายทำได้อย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็ทำ ทำได้อยู่ค่ะ พอดีเคยไปฝึกฝึกทำเฟอร์นิเจอร์กับอาจารย์จิรเดชนะคะพวกโต๊ะโต๊ะเนี่ยค่ะโต๊ะโซฟาอะไรพวกเนี้ยเคยไปทำไปแล้วค่ะ มีคนถามว่ามาอบรมหลาย ๆ ครั้งนี้ได้อะไรไปบ้างนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่า คือความรู้สึกของแต่ละครั้งมันแตกต่างกันค่ะ จากการที่มาที่นี่ครั้งแรกเนี่ย เออ คือตอนนั้นยังไม่ได้ปลูกเลยค่ะ ก็มันจะมีแรงกระตุ้นให้เรากลับไปปลูกค่ะ ทีนี้พอกลับไปเนี่ย คือ ซื้อเลยค่ะ ซื้อซื้อต้นพันธุ์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปลูกปลูกปลูก ตอนนั้นก็ปลูกประมาณประมาณสักยี่สิบไร่ได้ค่ะ ทีนี้พอมาครั้งที่สองเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันไป คือ มาครั้งนี้เนี่ย เหมือนกับเราบรรลุวัตถุประสงค์เบื้องต้น ไปแล้วเรื่องของการปลูก ตอนนี้เรารับรู้ถึง ชีวิต ที่มันเรียบง่ายแบบ slow life นะคะ ไม่ต้องไปเร่งรีบ ไม่ต้องไป เดือดร้อนวิ่งเต้นอะไรกับใครเหมือนเหมือนโลกภายนอกอะไรเงี้ย เห็นคุณลุงแล้วแบบ มีความสุขเนาะ ครั้งนี้คือเป็น
อืมเน้นปฏิบัติ
เสวนาเนาะ เป็นการพูดคุยแล้วก็เอ่อหมายถึงว่า เอ่อเน้นเน้นเรื่องความรู้วิชาการอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่าอันนั้นคือปฏิบัตินี่คือเราลงมือทำเลยค่ะ ทำคนละหนึ่งตัวเลย แล้วทุกคนคือต้องอุปกรณ์เครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องใช้แล้วก็ต้องทำให้ได้ทำออกมาเป็นรูปร่างให้ได้
อืม ครับ
แต่อันนี้คือเราเหมือนว่าเรา เอ่อร่วมกันทำนะคะ ช่วยช่วยกันทำก็ค่ะ คือตอนนี้เรื่องของการปลูกเนี่ยก็ก็ลุล่วงไปได้ระดับหนึ่งทีนี้จะลงมือเรื่องของไผ่ เรื่องของงานช่างค่ะ ชอบชอบทำงานช่างด้วยค่ะ
เชื่อแล้ว นั่งขัดไม้ไม่กินข้าวกินปลากันเลยสองคน
ทีนี้ก็จะฝึกฝึกเรื่องของช่างนะคะ
เชื่อแล้ว
ก็ อาจจะต้องกลับไปที่ฝากตัวกับอาจารย์จิรเดชอีกทีหนึ่งก็ก็จะเอาจริงจังขึ้นนะคะ ก็จะทำเป็น งานฝีมือพวกนี้นะคะในเรื่องของงานช่างเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เอ่อก็ก็ได้ความรู้พื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการใช้เครื่องมือในการทำเอ่อช่างหรือหรือว่าทำพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปต่อยอดงานของเราคือเราปลูกไผ่เอาไว้ใช่ไหมคะ พอไผ่เติบโตเนี่ยเราก็นำไผ่ที่เราปลูกมาใช้งานส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อ เราสามารถ หมายถึงว่าเอ่อประสบการณ์ที่เราทำเนี่ยเราสามารถสอนให้กับ ชุมชนคนคือแถวบ้านก็ค่อนข้างจะ เอ่อว่างงานกันเยอะเพราะนอกเหนือนอกเหนือจากช่วงที่เขาทำอ้อยทำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเวลาว่างแล้วก็ไม่มีงานทำเงี้ยค่ะเราก็เอาคนจำนวนเนี้ยมามาทำในเรื่องของไผ่ นะคะก็เอ่อเราก็จะมีไผ่ส่วนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็ไผ่ที่เขาปลูกปลูกกันไว้เขาก็ไม่ไม่รู้จะเอาไผ่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไผ่เหลืออยู่เต็มเลยค่ะเราก็ สามารถเอาไผ่ส่วนเนี้ยรับซื้อเขาหรือว่าเขาก็สามารถคือมีความรู้เขาก็สามารถไปทำเองได้ค่ะพวกเอ่อ เครื่องใช้ภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกโต๊ะเก้าอี้นะคะพวกงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆค่ะแล้วก็เราสามารถสอนงานเขาถ้าเขาสนใจงานทางด้านช่างเงี้ยค่ะเราก็ สามารถสอนเขาแล้วก็สามารถอบรมเขาในเรื่องความรู้การการทำเฟอร์นิเจอร์อันนี้ได้หรือในเรื่องของการทำบ้านทำอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะคืออาจารย์ก็ก็ก็สามารถทำได้เงี้ยเราก็อาจจะส่งเขาให้มาเรียนต่อยอดให้ให้สูงขึ้นนะคะ ได้ค่ะแล้วก็พวกไผ่พวกอะไรที่ที่มันเหลือใช้ในบ้านเราก็สามารถนำมา ทำให้เป็นประโยชน์ สักกับมะฮอกกานี
มา ฮอกกานีนั่น
ไม่ไม่
ไม่ไม่เกี่ยวเลย อ๋อของลุงปลูกได้หมดเลยฮะ
เราเราต้องปลูกป่าก่อนใช่ไหมคะ
ก็ผมปลูกแซมไง
เพราะในส่วนตัวเราคือ คือเราก็มีงานเกษตรมีงานแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยค่ะหลายๆอย่างอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยงานตรงตรงจุดเนี้ยถือว่าสามารถช่วยชุมชนได้ด้วยค่ะ คือ พออายุเยอะขึ้นในระดับหนึ่งเราจะไม่ต้องการอะไร มากแล้ว แค่ข้าวสามมื้อเราก็อยู่ได้นะคะเราก็ไม่ได้กินอะไรมากมายนะคะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ นะคะ ก็คิดว่าชีวิต ในบ้านปลายที่มีความสุขแบบนี้แบบร่มเย็นอากาศดีนะคะ แบบเรียบง่ายแบบเงียบสงบพวกนี้ค่ะมันเป็นความสุขระยะยาว ค่ะก็เลยคิดว่า กลับไปอีกทีนึงเนี่ยคงจะต้องไปปลูกเพิ่มอะค่ะ ที่ ที่ร้อยกว่าไร่คงแบบนี้เลยค่ะ ค่ะคือคือตอนนี้ก็ ไผ่ไผ่ประมาณยี่สิบแล้วก็ไม้ป่าประมาณสัก ยี่สิบสามสิบไร่ ทีนี้ ไอ้ที่ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็ก็จะปลูกอย่างที่คุณลุงแนะนำคือปลูกผสมผสานกันไป เราได้ไหมเราหา
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้คือความรู้มันค่อนข้างกว้างมากขึ้น มีการนำไผ่มาสร้างสรรค์งานได้ได้เยอะขึ้น นอกจาก ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะ มานำมาจักสานนำมา ทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะทำงาน ทำงานที่มันเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นนะคะบางคนก็ทำเป็นบ้านหรือทำเป็น เดี๋ยวนี้นะคะคือมีการปรับปรุงวิธีการการรักษามอดเนี่ยค่ะคือสามารถทำบ้านทำเป็น อาคารนะคะทำเป็นแบบ ทำให้สามารถสร้างได้อยู่ได้หลายสิบปีไม่เหมือนสมัยก่อนบางทีเป็นปีสองปีก็ก็มอดกินก็แต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการนะคะวิธีการที่จะทำให้สร้างเป็นอาคารบ้านเรือนที่มันอยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปีหรือในความรู้ของ ต่างประเทศที่เขานำมาทำปัจจุบันนี้นะคะในไทยคือเขาเขาไปเรียนรู้วิธีการ รักษา รักษามอดรักษาอะไรเนี่ยอยู่ได้ หลายร้อยปีเลยค่ะ